And here's Aguero. Chance! In fantastic numbers. Ibrahimovic! Superb goal! Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely. I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus. But this game
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวซลาตัน อิบราฮิโมวิชในร่างฟีเจอร์ Fans Choice Serie A อิตาลีนะคะ สลาตันมาในร่างฟีเจอร์เป็นครั้งที่ 6 5 ครั้งก่อนหน้านี้มาเป็นฟีเจอร์เอซีมิลาน 3 ครั้ง Player of the Week 1 ครั้ง และอีก 1 ครั้งเจนจำไม่ได้นะคะ ว่าเป็นแพ็คอะไร สลาตันในแพ็คนี้เป็นร่างฟีเจอร์ที่ดีที่สุด มีค่าพลังอยู่ที่ 94 ส่วนการ์ดธรรมดาเป็นนักเตะบอลดำ มีค่าพลังอยู่ที่ 89 ตำแหน่งตามโปรไฟล์จะเล่นตำแหน่ง CF หน้าเป้า เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าเขาสามารถเล่นตำแหน่งไหนได้อีกบ้าง อีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาถนัดคือ SS หรือกองหน้าตัวต่ำ แต่เอามาเล่นตำแหน่ง SS แล้วค่าพลังของเขาจะเหลือแค่ 85 งั้นเราให้เขาไปเล่นตำแหน่งที่เขาถนัดมากที่สุดดีกว่าค่ะ คือตำแหน่ง CF ไปดูค่าพลังของเขากันหน่อยค่ะ เขาถนัดเท้าขวา อายุ 39 ปี สูง 195 ปัจจุบันอยู่สโมสร เอซีมิลาน เกมลุก 91 ครองบอล 93 เลี้ยงบอล 85 เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ 88 จ่ายบอลสั้น 90 จ่ายบอลยาว 82 จบสกอร์ 92 ลูกโหม่ง 90 ลูกตั้งเตะ 85 ลูกยิงโค้ง 79 ความเร็ว 74 สปีดต้น 68 ยิงแรง 97 กระโดด 83 เข้าปะทะ 96 สมดุล 82 ความอึด 80 เกมรับ 54 เข้าสกัด 55 ความดุดัน 70 การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัด 4 ความแม่นยำของเท้าข้างที่ไม่ถนัด 3 ฟอร์มการเล่น 7 ต้านทานความบาดเจ็บ 1 เดี๋ยวเราไปดูสกิลกันต่อนะคะ Stop on Ball Control ลูกโหม่ง Knocker Shot หรือลูกยิงส่าย Rising Shot หรือลูกยิงเหิน และนี่ค่ะ คืออีกหนึ่งสกิลที่พี่สลาตันจะขาดไม่ได้คือ การทำประตูด้วยท่าที่แปลกๆ หรือท่ายากอะค่ะ สกิลต่อไป ตอกส้น First Time Shot หรือยิงบอลจังหวะแรก จ่ายบอลทะลุช่องได้แม่นยำ ยิงจุดโทษ และสกิลสุดท้าย กัปตันทีม ครบ 10 สกิลเต็ม max Inspire หรือลักษณะพิเศษที่นักเตะทำได้เป็นอย่างดี คือ จ่ายบอลสั้นได้ดีมาก เป็นนักเตะสไตล์ Target Man พร้อมแล้วเราไปดูวิธีใช้งานพี่สลาตันกันเลยค่ะ
So much character to every game it stages.
ประวัติ คร่าวๆของ พี่สลาตันนะคะ สลาตัน อิบราฮิโมวิชค้าแข่งกับยอดทีมของโลกมาโดยตลอด ช่วงอาชีพตั้งแต่อาเจ็กเลื่อยมาถึงยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา เอซีมิลาน ปารีส และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในทุกสโมสรที่พระเจ้าไปค้าแข่ง ทุกที่มีตำแหน่งแชมป์การันตีทั้งหมด แต่ทว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับเป็นถ้วยเดียวที่พระเจ้ายังไม่ได้มาเชยชม เจนเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้หยิบจับพี่สลาตันมาลงเล่นสักเท่าไหร่นัก เพราะด้วยว่ามีความเร็วที่ช้ามากๆ วันนี้เจนเลยมีทริคคู่มือการใช้งานพี่สลาตัน และนักเตะคนอื่นๆ ที่มีสไตล์การเล่น Target Man มาบอกทุกคนค่ะ ดูไฮไลท์ไปพร้อมกับทริคเล็กๆ น้อยๆ เลยนะคะ ย้อนไปเมื่อปี 2018 ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรายการที่ฝรั่งเศสเป็นแชมป์ ถ้าใครได้ดูหรือได้ฟังจากบทวิเคราะห์สไตล์การเล่นของฝรั่งเศส โค้ชเดชองจะใช้ชิรูยืนหน้าเป้าคู่กับกิฟมัน ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าชิรูนั้นมีความเร็วที่ช้าแต่ตัวใหญ่ ซึ่งเดชองเขาใช้ชิรูในการทำหน้าที่คอยเก็บบอล พักบอล และดึงตัวประกบ จากนั้นจะจ่ายให้เอ็มบัปเป้หรือกิฟมันที่มีความเร็วพาบอลเข้าไปทำประตู ทัวร์นาเมนต์นี้ชิรูอาจจะทำประตูไม่ได้เป็นกอบเป็นกำ แต่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ฝรั่งเศสได้แชมป์บอลโลกในปี 2018 เป็นอย่างมาก เจเลยจับพี่สลาตันยืนหน้าเป้าคู่กับตัวจบสกอร์ อย่างพี่กุลอาเกโร
Both sides have provided ample evidence
มาดูจังหวะนี้กันค่ะ กุล
goals,
ให้สลาตัน สลาตันไหลต่อ กุลจบสกอร์เรียบร้อย
and that has only enhanced his already huge reputation. They're obviously hoping. And here's Ronaldinho.
จังหวะต่อไป กุลไหลให้สลาตันบ้าง ไม่ผิดหวังแน่นอน
He scored! And this is getting better and better.
ช็อตนี้สลาตันได้พิง หลอกหลังหักไปหนึ่งที
He's left his man.
สลาตันได้หลุด ยังไงช็อตนี้ ยังไง เอ้ย ยังไง ยิง ไม่พลาดอยู่แล้ว วิ่งไปดีใจกับพ้องเพื่อนกันหน่อยนะคะ โอ้ยอย่าทับ อย่าทับ อย่าทับมันหนัก
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside. The finish was actually bang on too.
เรามาดูภาพช้ากันหน่อยค่ะ
In fantastic numbers.
สลาตันได้พิง ล็อกเข้าขวา ยิงเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งไปเลยค่ะ
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely.
วิ่งไป ดีใจกับคนดูหน่อยนะคะ
For the skipper to chip in with a goal too is a bonus.
ว้ายดีใจจัง เลยแฟ
But this game has already taken on a real attacking edge, and long may that continue.
นๆ โอ้ยอย่าจับหัวเพื่อนเดี๋ยวผมเสียทรงเดี๋ยวไม่หล่อเพื่อน
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
สลาตันได้มงลูกนี้ไม่เข้านะคะพี่แกออกอาการหงุดหงิดตาม
To beat it!
สไตล์เลยนะคะ
Great save. Quality with finishing has left us hoping that someone can step up and...
สลาตันได้บอล แตะหลบยิงด้วยขวาตุงตะข่าย
Ibrahimovic! And it's a goal! And now it's all about how they handle this one here, edging ahead again in this second half.
สลาตันได้หลุดอีกทีถึงจะช้าแต่มีความแข็ง
Now it's Aguero. The promising ball.
แรงความหนาความใหญ่
Ibrahimovic.
บังสกองหลัง ยังไม่ได้เลยค่ะ
He's away, going for goal!
แต่เสียดายยิงไม่เข้า จังหวะนี้
Now it's Ibrahimovic.
พิงแล้วให้ แล้ววิ่งไปรอยิง
It's Chilwell. Ronaldinho. Ibrahimovic.
ซัดด้วยขวาติดเซฟ
Ibrahimovic!
พิงอีกครั้งเพื่อดึงตัวประกบ
And it's Ibrahimovic. Ronaldinho.
กุลพิง
And here's Aguero.
รอพี่สลาตันวิ่งมายิงด้วยปลายเท้าเข้าไปง่ายเลยค่ะ
Chance! It's in!
สรุปการใช้งานพี่สลาตันอีกครั้งนะคะ
A two-goal cushion, and it's looking safe.
เหมาะแก่การเล่นหน้าเป้าคู่เอา ไว้คอยเก็บบอลพักบอลดึงตัวประกบและจ่ายต่อทำให้ตัวผู้เล่นทีมเรา คนอื่นมีพื้นที่เล่นเยอะขึ้นเลยค่ะ
Well, right in front of goal, there was no way he was going to miss.
เพิ่มมิติในการทำประตูมากขึ้นความเร็วในเกมอาจจะให้มาน้อยแต่พอได้ใช้จริงๆแล้วคิดว่าก็ไม่ได้น้อยมากนะคะแถมอีกอย่างพี่แกมีความหนาความใหญ่
And here's Aguero. Goes for goal!
กองหลังเบียดแย่งได้ยากมากเลยค่ะขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะเล่นพี่สลาตันต้องเน้นยิงแรงอย่างเดียวค่ะจะยิงปั่นหรือยิงโค้งเนี่ยไม่ค่อยได้นะคะเพราะค่าพลัง
Ibrahimovic. Ibrahimovic! It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
ลูกยิงโค้งไม่ค่อยเยอะค่ะ หรือว่าเพื่อนคน ไหนอาจ จะไม่ชอบนักเตะที่มีความเร็วช้าลองเอาไปเป็นตัวสำรองก็ได้นะคะ
bang. It's Ronaldinho.
เผื่อจะเจาะกองหลังฝั่งตรงข้ามไม่ได้จับเอาพี่สลาตันลงไปพักบอลพิงบอลช่วยเพิ่มมิติในการทำประตูได้มากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมาบอกกันประมาณนี้นะคะ
Ronaldinho hits that long.
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย